มาดูแป้งขนมปังนะครับ จะเอามาทำปาท่องโก๋นะครับ อันนี้ อันนี้แป้งขนมปังนะครับ แป้งเบคนะครับสำหรับทำพวกอ่า อ่าอบนะครับ พวกเบอร์เกอร์พวกอะไรนะครับ แต่ทำปาท่องโก๋ได้นะครับ แต่
Hello.
ก็เนื้อเขาจะ แข็งนิดนึงนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ได้นะครับ อันนี้คือแป้งอบนะครับ แป้งเบคนะครับ แป้งขนมปังนะครับ ถ้าเป็นเมืองไทยก็เรียกว่าแป้งขนมปังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูโปรตีนนะครับ โปรตีน เนี่ยอยู่ทางไหนนะโปรตีน เดี๋ยวดูดูโปรตีนนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ นี่ครับโปรตีนนะครับ โปรตีนก็จะอยู่ใน สิบจุดสาม นะครับ ก็เท่ากับแป้งว่าวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะ มาดูนะครับว่าแป้ง แต่ละยี่ห้อแต่ละอย่างนะครับ จะ ออกมาแบบไหนนะครับ แต่ก็จะใกล้เคียงกันกันนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ แป้งแบบนี้ก็ได้นะครับ มาดูแป้งว่าวนะครับ โอ้ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่ง หรือว่าพอให้แกขนาดนั้น
เออเอา
มันจะแป้งว่าวนะครับ อันนี้แป้งว่าวบ้านเรานะครับ กลับบ่อยๆนะครับ จะได้กรอบนะครับ ทำรีบๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รีบ กรอบๆหน่อยวันนี้ โอเคนะครับ มาดูนะครับ อันนี้แป้ง ปลาว่าวนะครับ นี่นะครับ โอ้หลุด มันฟูมากเกินไปแล้วก็ติดน้ำไม่ค่อย สนิทเท่าไหร่ สวัสดีครับมาดูขั้นตอนเตรียมแป้งปาท่องโก๋นะครับ ขั้นตอนเตรียมแป้งนะครับ ตอนเตรียมแป้งนะครับ ก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งกิโลนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งกิโลนะครับอันนี้เบกกิ้งโซดานะครับ ครึ่งช้อนชานะครับครึ่งช้อนชาครับเบกกิ้งโซดานะครับ นี่ผงฟูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเราจะร่อนรวมกันสองรอบนะครับ ให้ร่อนรวมกันนะครับสองรอบนะครับ นะครับให้ร่อนแบบนี้นะครับสองรอบนะครับ แบบนี้นะครับสองรอบนะครับ แบบนี้ให้ร่อนแบบนี้สองรอบนะครับ มาต่อขั้นตอนเตรียมเครื่องนะครับเกลือนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับ แอมโมเนียนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันพืชนะครับสองช้อนโต๊ะนะครับต่อแป้งหนึ่งกิโลนะครับ ไข่ขาวนะครับสี่ใบนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมนะครับ ต่อด้วยน้ำนะครับห้าร้อยแปดสิบกรัมนะครับน้ำไม่ตายตัวนะครับน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่น สามสิบองศานะครับ น้ำอุ่นนะครับ ห้าร้อยแปดสิบนะครับน้ำอุ่นไม่ตายตัวนะครับ อาจจะมากกว่าห้าร้อยแปดสิบนะครับ หรืออาจจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบนะครับ แป้งที่เราเตรียมไว้นะครับแป้งนี่ร่อนสองรอบนะครับ น้ำเป็นน้ำอุ่นนะครับ ที่นวดนะครับ มาดูนะครับ แนะนำนะครับให้ดูหลายๆคลิปนะครับ แล้วก็ ทำตามนะครับแล้วก็ ทำให้เหมือนนะครับทุกขั้นตอนนะครับ ถ้าทำไม่เหมือนนะครับปาท่องโก๋ก็จะออกมาไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับ เราต้องนวดให้ได้นะครับถ้านวดไม่ได้นะครับ ปลาก็จะออกมา ไม่ดีนะครับ เราต้องนวดให้ได้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลงมานวดข้างล่างนะครับ มาดูนะครับแป้งเมื่อเราหมักครบเวลานะครับสองชั่วโมงนะครับ กระมังนี้ไม่ใส่ยีสต์นะครับกระมังนี้ไม่ใส่ยีสต์นะครับที่นี่เราจะมากลับแป้งนะครับ อ่าแล้วก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับแต่ถ้าเราจะทอดวันนี้นะครับเรากลับแป้งเสร็จนะครับเราก็ หมักแป้งต่อนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ปูใส่ถาดหรือกระดานนะครับ แล้วก็เตรียมทอดนะครับอันนี้เราจะทอดพรุ่งนี้นะครับเราไม่ทอดวันนี้นะครับมาดูวิธี กลับแป้งแล้วก็เก็บแป้งนะครับ น้ำนะครับน้ำอุ่นนะครับ มือจุ่มน้ำอุ่นนะครับ นี่ไม่ใส่ ยีสต์นะครับ นี่นะครับ ทำแบบนี้นะครับนี่คือวิธี นี่นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะทอดพรุ่งนี้ไม่ได้ทอดวันนี้นะครับมาดูวิธีเก็บนะครับ เราเก็บใส่ถุงอย่างนี้นะครับ เราจะเก็บใส่ตู้เย็นนะครับ อันนี้น้ำมันนะครับทาบางๆนะครับ แล้วก็มือจุ่มน้ำมันนะครับ นี่นะครับ ทาน้ำมันด้วยไม่ให้เขาติดถุงนะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับการเก็บเข้าตู้เย็นนะครับ นี่นะครับแป้งเราจะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับอยู่ได้สองวันนะครับตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ นี่นะครับ แป้งเข้าตู้เย็นนะครับถ้าเราจะทอดนะครับเราจะต้องปู เอาออกจากตู้เย็นนะครับแล้วก็มาปูใส่ถาดหรือกระดานนะครับแล้วพักในกระดานนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าแป้งเข้าตู้เย็นเนี่ยเขาจะมีความเย็นแล้วเขาจะคลายความหนืดคลายความเย็นช้านะครับดังนั้นก็ต้องปู ก่อนที่เราจะทอดนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับโอเคนะครับ
คนเย็นเนาะ
ปางโก ปางโกสวยๆนั่นเลย จับไว้แล้วจับไว้เออจับเป็นนะ อีกอีกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลงโรตีให้หมด
โรตีมันบ่มีหมองใส่อ่ะ
มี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 
แล้วมันจะเก็บเต็นท์ยังไงอ่ะ
เออก็ช่างหน่อยอย่าอย่าอย่าไปโหนอย่างนั้นนะอย่าไปโหนเอียงนะเป็น
มันลมแรงมันจะเก็บเต็นท์ได้
แต่ลมถ้ามันมีฝนด้วยมันก็จะหนักแต่มันไม่มีฝนไม่เป็นไร
มันเก็บได้เหรอ
ได้ได้ได้